สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ ทีนี้เรามากินขนมกันนะคะ FC
เข้าเช้ายังไม่ได้
เบิ่งดูหมาก็อยากกินนำได้นี่ เนี่ย
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยว่ะ
หมาก็อยากกินนำนะคะ ไอ้ถุงเงินก็อยากกิน ไอ้ทองแดงก็อยากกิน ดูสิ
จริงว่าเพื่อเลิกสาเพื่อเร็วสิบอกโว้ย
โอ้โหนี่คนจะกินหรือหมาจะกินกันแน่
วันมันก็บ่เร็วแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่ามาแย่งนะ
โอ้ยขายแสงให้มันแล้วละเมีย
เดี๋ยวตีนะ
ให้ได้น้อยบักน้อยๆครับบอกนี่ งั้นบ่ โคตีฟืดฟืด
ดูดูไอ้ถุงเงินมันอยาก
งานไปกันมาโอ้ยมันไม่ได้โหนะมันติมัน
ถุงเงินอยากกินนะคะ
โอ้เปลี่ยนอยู่บ่บ่เปลี่ยนก็มากได้แล้วเนาะ
สาววินไม่ได้ให้มันกินนะ เราจะกินเองนะคะเนาะ
โอ้ยไปพุทธต้องแล้ววะ ข้าวเช้ายังไม่กิน
ไปผิดมองเลยเธอว่าหากินให้แม่ทอดปลาอยู่หั่นดิ
ก็เพลงเนาะ
อุ้ยรอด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 ขา รอดขาอยากกิน รอดขา รอดขา บึ้ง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  มามามาดูไอ้ถุงเงินมันอยากกินนะคะนี่ FC เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใกล้ๆอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวจะให้กินอยู่
อันนั้นไม่สาวมึงบ่เอาบ่
เฮ้ย หนูเอาแล้วหนูซื้อเอาแล้ว
ซื้ออยู่สายเดนี่มันเอามาให้ฟรีนี่
มันอ่อนโพดหนูไม่เอามันเบา ดูไอ้ถุงเงิน
เออมาแบกกับลูกค้าไอ้บาทนี่
ดูไอ้ถุงเงินมันอยากกินนะ FC มันในนั้นมันอ่อนมันเบามันเฮ็ดอย่างบ่ได้ดอกนี่นะ
โอ้ยกูสิได้แค่น่ะ
ถุงเงินอยากกินใช่ไหมดูดูดู FC
มึงได้อาหารมาทางไหน
ดูหน้ามันดูหน้ามันมันอยากกิน อยากกินเย้
ปลาทอดก็ยังนั้นเด็กกูยังเลยจังนั้นกูยังเลยขึ้นมาแกงอันผักหวานนะ
อย่าเฮ้ย ดูดูมันจะกินสาววินเลย FC FC อย่าเพิ่งบอกถุงเงินมันจะกินอย่าเพิ่งยังไม่ได้ให้กิน
บ่แกงยากกูแกงกูเห็นอยู่ปลาทอดเขา
อ่ะ แบ่งให้
ใช่อันตัวนึงก็พออันนั้นต้นนึง
โอ้โห เฮ้ย เลียมือกัดมือ <laughs> เอ้า มันจะกินคนนะเนี่ย ถุงเงินอยากกินขนมนะคะ ดู หมากับคนเหมือนกันเลย กินขนมนะคะหอนี้จะกินหรือเปล่าถุงเงินจะกินไหมเนาะ ถุงเงินจะกินไหมเนาะดูดูมันจ้องมันจ้องอยากกินใช่ไหม ถุงเงินจะกินไหมเนาะ
ป้าไว้ก็ไม่ไหวเห็นอย่างดอกค่ะมันเป็นมา
จะกินไหมเนาะถุงเงินจะกินไหมวะ
ยาเก้กับมังหุ่งเหหมดเท่านั้นแล้ว
จะกิน <laughs> เดี๋ยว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 ให้กินใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ
แต่เขาว่ามันกว้างเหรอ
รอแป๊บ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  นาน